จะให้ทีมงานเก่งยังไง อยากให้ทีมงานเป็นยังไง อยากให้ทีมงานขยันแบบไหน อยากให้ทีมงานเป็นแบบไหนในแบบที่เราต้องการเราต้องทำให้เขาดูก่อนแค่นั้นเอง อยากให้เขาสำเร็จเราก็ต้องทำให้เขาสำเร็จให้เห็นก่อนว่าความสำเร็จมันจับต้องได้ สวัสดีครับ ผมตั้มกาญจนวิจิตรนะครับ เป็นสมาชิกบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ในตำแหน่ง Beyond คนแรกของบริษัทครับ รู้สึกภูมิใจและก็ดีใจมากๆเลยครับที่ได้ รับเกียรติและก็ได้ตำแหน่งนี้ครับ จะบอกว่าเคล็ดลับที่ผมทำธุรกิจตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงปัจจุบันมันก็มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ไม่มีความแตกต่างกันมาก ความสำเร็จในวันนี้นะครับ จะเรียกได้ว่าเป็นผลมาจากการทำงานหนักในอดีตที่ผ่านมานะครับในช่วง 3 ปีแรกก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมทำงานประจำอยู่นะครับ แล้วก็อยากประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้มากนะครับ ก็ใช้เวลาแทบจะเรียกว่าทุกนาทีทุ่มเทให้กับศรีกรุงโบรกเกอร์ ภายใน 3 ปีมีทีมงานติดตัวประมาณ 500 คนนะครับ พอทีมงานเติบโตมีแนวคิดที่ดี การทำงานถูกต้อง มันก็ส่งผลให้เราเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ตอนนี้ถ้าเช็คดูล่าสุดน่าจะแตะ 53,000 ครับ 53,000 คนครับ จะบอกว่า 53,000 คนเนี้ยมันไม่ใช่ติดตัวผมทั้งหมด ติดตัวผมจริงๆ แค่ประมาณไม่ถึง1,000 คน เอาจริงๆ แล้วผมก็สอนแค่1,000 คนนั้น ส่วน 50,000 กว่าคนนั้นเป็นผลผลิตจาก 1,000 คนที่ผมสอนมา แล้ว 1,000 คนเนี้ยเขาก็ไปทำตามผม เขาก็ไปสร้างทีมของเขา จะให้ทีมงานเก่งยังไง อยากให้ทีมงานเป็นยังไง อยากให้ทีมงานขยันแบบไหน อยากให้ทีมงานเป็นแบบไหนในแบบที่เราต้องการ เราต้องทำให้เขาดูก่อนแค่นั้นเอง อยากให้เขาสำเร็จ เราก็ต้องทำให้เขาสำเร็จให้เห็นก่อนว่าความสำเร็จมันจับต้องได้ มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่อยู่บนแค่แผนการตลาดที่มันมีความเป็นไปได้ แต่มันยังเป็นไปไม่ได้ แต่วันนี้เราทำให้เขาเห็นว่าระดับหนึ่งเนี่ยเราทำได้ใช่ไหมเราทำได้มาแล้ว แล้วก็รายได้เป็นแสนต่อเดือนเนี่ยเราก็ทำได้มาแล้ว ทีมงานเขาก็เห็นว่าแผนการตลาดมันเป็นอย่างนี้ ความเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้ แค่นั้นเองครับ แล้วทีมงานเขาก็ตัดสินใจเอง เขาก็ลงมือทำเอง การที่เราจะมาขยายเนี่ยเราต้องมีระบบ ผมมองตั้งแต่วันแรกที่ผมมาทำธุรกิจ คือเราต้องมีระบบให้ทีมงานสามารถ ใช้ระบบนี้เป็นแกนกลาง เป็นฐานข้อมูล เป็นเหมือนตัวนำให้เขาประสบความสำเร็จได้ ผมก็เขียนประสบการณ์ของผมลงในเหมือนเขาเรียกว่าตอนนั้นผมเรียกว่า starter kit แล้วกันนะครับเป็นมุมมองของผมนะว่าการขายมันก็ดี และก็การขยายมันคือโอกาส ผมก็เขียนเล่าเรื่องราวที่ผมคิดได้ในตอนนั้นนะเข้าไปรวมทั้งปัญหาอุปสรรคที่ผมเคยเจอมา พอทีมงานสมัครเข้ามาใช่ไหมครับผมก็แค่ ส่งอันนี้ไปให้ทีมงานอ่านโอเคครับพี่ผมมีอันนี้ให้พี่อ่าน ถ้าทีมงานยุคแรกๆที่มาสมัครกับผมจะจำได้เลยว่าผมจะมี starter kit ให้เป็น PDF ไฟล์พอช่วงหลังๆมาก็วิวัฒนาการขึ้นมาสู่ในส่วนของการทำเว็บไซต์ เอาข้อมูลทุกอย่างไปอยู่ในเว็บไซต์ ใครสนใจอยากจะทำธุรกิจ หรือว่าอยากเจอปัญหาหรืออยากจะได้มุมมองแง่คิด หรือว่าหมดกำลังใจก็เข้าไปที่เว็บไซต์แห่งนี้ ก็จะได้ข้อมูลที่โอเคกลับมาแล้วได้คำตอบกลับมา แล้วก็เอาไปทำธุรกิจต่อได้ในทันทีครับ อันนี้อาจจะเรียกว่าเป็นการส่งต่อความสำเร็จก็ได้ เพราะว่ามันเขียนจากประสบการณ์ของเราตอนที่เราเริ่มธุรกิจใหม่ๆนะครับช่วงหลังๆมาเราก็จะมีกลุ่มไลน์เราก็ คิดว่าจะเอา Line Notify ตรงนี้ซึ่งมันเป็นของฟรีเนี่ยจะเอาไปใช้ประโยชน์ยังไงก็เลยคิดว่าเราจะเขียนโปรแกรมให้มัน support Line Notify ให้มันส่งข้อมูลให้ทีมงานในกลุ่มทุกๆวันก็เลยมีการคิดเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ผมคิดให้กับทีมงาน ปีที่ผ่านมาผมมองว่าเอ้ยประกันชีวิตมันเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็บริษัทเพิ่งเปิด เราจะสนับสนุนให้ทีมงานมาทำผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตมาสอบบัตรนายหน้าประกันชีวิต หรือแม้กระทั่งมาขยายธุรกิจประกันชีวิต เราก็ส่งข้อมูลตรงนี้เข้าไปเยอะหน่อย มันก็เพิ่มอัตราส่วนในการส่งข้อมูลเข้าไป ทีมงานก็จะรับข้อมูลข่าวสารอย่างเงี้ยจากผม เรื่อยๆครับมันก็ทำให้ส่วนหนึ่งก็จะทำให้ทีมงาน พอได้รับข้อมูลข่าวสารอะไรเรื่อยๆ มันก็จะทำให้เขารู้สึกอาจจะอินกับข้อมูลตรงนั้น แล้วก็เอ้ยตรงนี้มันน่าสนใจเข้าไปเรียนรู้แล้วก็ศึกษาอะไรประมาณนี้ครับเครื่องมือตรงนี้จริงๆ ไปหาค้นใน Google ได้เขาเรียก Line Notify มันเป็นของฟรีครับซึ่งดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าผมเอามาคิดเป็น nickname เป็นกิมมิคของทีมงานผมนะครับก็คือเรียกว่าเป็นทิปบอททิปบอทย่อมาจากทิปวิจิตซึ่งเป็นชื่อทีมของผม แล้วก็บอท มันย่อมาจาก robot แล้วก็ข้อมูลเหล่านี้ ผมเชื่อว่าคนใหม่ที่เข้ามาเขาก็อยากจะอ่าน เพราะฉะนั้นผมก็เอาข้อมูลเหล่านี้เอามาส่งซ้ำอีก มันก็กลายเป็นว่าข้อมูลที่ ทำงานโดยที่เป็นเหมือน automatic อะครับ ก็เลยเรียกว่า robot ก็เลยเป็นทิปบอทรวมกันเป็นทิปบอท mindset ในการทำงานของผมนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่นะครับ ยังทำงานทุกวันเลยนะครับกับศรีกรุงโบรคเกอร์ เพราะผมมองว่างานที่เรารักเนี่ยมันยิ่งทำยิ่งสนุกครับ ก็เลยมีความว่าการทำงานเนี่ยมันสนุกเราก็ต้องทำต่อไปเรื่อยๆ แต่ว่าในอนาคตมองไว้ว่าโอเคเราอาจจะต้องจัดสรรเวลานะครับณปัจจุบันเราถึงอยู่จุดที่เรียกว่าประสบความสำเร็จแล้ว ตอนนี้ก็อาจจะเน้นเวลาให้กับครอบครัวมากยิ่งขึ้นนะครับ เรื่องงานก็เอาเป็นเรื่องรองลงมา เพราะแต่ก่อนเนี่ยผมมองว่าเรื่องงานเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ตอนนั้นยังไม่มีบุตรนะครับ เรื่องครอบครัวก็สำคัญ แต่ว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้มองว่าเราจะต้องมีลูกอะไรที่เป็นจริงเป็นจัง แต่พอตอนนี้เราพอประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งก็เลยวางแผนกันมีลูก ตั้งแต่ตอนที่เราวางแผนมีลูกเนี่ยผม ก็เริ่มปริมาณงานลดลง แล้วก็ดูแลสุขภาพมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ ให้เวลากับลูกค่อนข้างมากครับก็ตอนนี้จะพาลูกไปเรียนไปกันกับเอกกับแฟนนะครับแล้วก็เล่นกับลูกพยายามให้เวลากับลูกให้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็การทำงานก็เป็นรองลงมาตอนนี้ก็อยากจะดูแลสุขภาพแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ธุรกิจให้มันมีความสมดุลไปแบบนี้อีกตลอดไปเลยครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาในธุรกิจใหม่ๆเมื่อปีนี้หรือว่าอาจจะปีที่แล้วนะครับก็อยากให้มองอย่างนี้ครับว่า ปัจจุบันเนี่ยความพร้อมของบริษัทแล้วก็ความพร้อมของเทคโนโลยีรวมถึงความพร้อมของลูกค้าด้วยนะมันมีมากเพิ่มมันมีเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็บริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ตอนนี้ผมเชื่อว่า ไปถามเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ย คนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักศรีกรุงโบรกเกอร์แต่ปัจจุบันเนี่ยมีคนรู้จักศรีกรุงโบรกเกอร์กันมากขึ้นนะครับแล้วก็ประกอบกับปีที่ผ่านมานะครับศรีกรุงโบรกเกอร์เพิ่งเปิดผลิตภัณฑ์เปิดบริษัทใหม่คือศรีกรุงประกันชีวิตก็อยากจะให้มองว่าคนที่สมัครเข้ามาในปีที่แล้วหรือว่าปีนี้เพิ่งสมัครเข้ามานะครับเป็นโอกาสที่คุณจะ มีทีมงานหรือว่ามียอดขาย ในส่วนของประกันชีวิตแล้วก็ประกันวินาศภัยเพิ่มมากขึ้นนะครับวันนี้แผนการตลาดของ MGM ผมมองว่าเป็นสิ่งที่สุดยอดมากวันนี้ถึงแม้คุณจะยังไม่มีบัตร นายหน้าประกันชีวิตแต่คุณก็ยังสามารถสร้างทีมได้มีรายได้ มีโอกาสที่จะได้รายได้ในอนาคตจากแผนการตลาดตัวนี้ขอให้คุณเข้าไปศึกษาโครงสร้างแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของบริษัทให้ละเอียดนะครับคุณจะพบว่ามันเป็นโอกาสมากมายเลยที่คุณจะสามารถหยิบตัวไหนก็ได้ที่คุณถนัดเอาไปเริ่มทำธุรกิจก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะครับว่าคนที่มีอาชีพเดียว อาจจะไม่เพียงพอนะครับเราอาจจะต้องมีอาชีพหลายๆอาชีพเข้ามารองรับในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจมันไม่ดีมีโรคระบาดเข้ามาแต่นะครับศรีกรุงโบรกเกอร์แล้วก็ธุรกิจประกันโตทั้งระบบนะครับก็ถ้าธุรกิจไหนที่ อยู่ได้ในสภาวะที่มันตกต่ำคุณก็ลองไปพิจารณาดูว่าถ้าในสภาวะเศรษฐกิจที่ดีนะครับธุรกิจของเรามันจะเติบโตขนาดไหนนะครับอนาคต10 ปีข้างหน้าศรีกรุงอาจจะมีสมาชิกสัก1 ล้านคนนะครับหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นคุณก็ได้ถ้าคุณเริ่มทำตั้งแต่วันนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันกับศรีกรุงโบรกเกอร์ ผมทำได้คุณก็ทำได้